ขอเสียงปรบมือให้วง Saran The Quartet ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงดนตรีเพราะๆค่ะ Let's give it up for Saran Quartet for the beautiful music serenade this celebration tonight. ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตทักทาย สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการค่ะ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเฉลิมฉลองมงคลสมรสนะคะ ของบ่าวสาวของเราค่ะ เจ้าบ่าวของเราคุณพัฒน์ปริพัฒน์สินมา และเจ้าสาวคุณเปาปารินาชัยไลวณิชกุลหรือว่าคุณพัฒน์และคุณเปานะคะ ดิฉันปิ่นปิ่นรัตน์ยงพันชัยค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กลับมาต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรักและความสุขนะคะ ของการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ บทบาทในชีวิตใหม่นี้ของคุณเปาและคุณพัฒน์กับการเป็นสามีและภรรยาค่ะ ค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองนี้เราต้อนรับแขกผู้มีเกียรติรวมถึงเพื่อนๆนะคะ ของทั้งสองท่านจากทั้งใกล้และไกล เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องขอสื่อสารในภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ Ladies and gentlemen, family and friends, a very good evening to you all and welcome to the wedding reception of Pat and Pao. I am Pin Pinrat and this is my absolute honor to be here as your host today. Tonight, we're going to celebrate and also witness the wedding vows between the couples. Earlier this morning, the bride and groom has already completed their engagement and Thai Chinese wedding ceremony, which we're going to see some of their remarkable moment, a smile, a laughter this morning together through the video presentation. But before that, I would love to introduce a little bit more background of the bride and groom to all of you, just in case you're getting to know them from a different period of time, different phase of life. แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะก่อนที่เราจะได้ไปชมภาพบรรยากาศนะคะ ความน่ารักรอยยิ้มค่ะ แล้วก็ความทรงจำของบ่าวสาว ในส่วนของพิธีหมั้นช่วงเช้าวันนี้นะคะ ปิ่นขออนุญาตให้แนะนำค่ะ ให้ทุกท่านได้รู้จักกับบ่าวสาวของเราได้ดียิ่งขึ้น เพราะเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักกับบ่าวสาวนะคะ ต่างช่วงเวลาต่างช่วงกัน เพราะฉะนั้นขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเริ่มจากเจ้าสาวของเรานะคะ พอจะเห็นถึงจุดเชื่อมโยงของบ่าวสาวแล้วใช่ไหมคะ ว่าเอ๊ะปริญญาโทที่เดียวกันมหาวิทยาลัยเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องราวความรักของทั้งสองคน ไว้เราฟังจากปากของทั้งสองคนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอนำทุกท่านค่ะ รับชมบรรยากาศนะคะของงานหมั้นในช่วงเช้าวันนี้ ไปดูกันดีกว่าว่าจะน่ารักแล้วก็หวานกันแค่ไหนขอเชิญรับชมค่ะ Please enjoy.